กูว่าเราต้องเอาวงนี้บ้างแหละ
คุณเตอร์เขาก็ top form ของเขาอยู่แล้ว
ผมมาอยู่กับพี่เจมส์เสมอ
เอ้ยอย่า
ใช่ไหมพี่
ทำไมหน้าเราแดงขึ้นมาทันทีล่ะ
ผมอยากให้พี่โอ๊ตขับรถแล้วก็เล่นมุกให้พวกเราฟัง
ลา
ชอบสนุกสนุก
ถ้าอยากเจอพี่แล้วเล่นมุกนะไปบ้านพี่ดีกว่า
ผมกับพี่รุ่นเดียวกันเหมือนกัน
พี่รุ่นเดียวกันปะ
ไม่มันจะเป็น
นะเจมส์นะเจมส์
เจมส์เจมส์
มีแบบมีทะเลาะกันไหมมีทะเลาะกันไหม
มีป่าวะ
มีบ่อย
จริงเหรอทะเลาะเรื่องอะไรวะ
ผมกับพี่อ่ะ
มันไม่เชิงทะเลาะมันจะเป็นแบบ
เถียงกัน
รำคาญกัน
เออรำคาญอ่ะ
ตีกันด้วยเหตุผลโง่
เออ
อันนี้เช่นี่เช่
คิดถึงเธออีกแล้วจะ5 นาทีจะกี่วันเป็นพันชั่วโมงก็คิดอีกแล้วจะอยู่ใกล้ไกลหรืออยู่ที่ไหน
นี่ไงตะกี้ใครบอกว่าอยากฟังพี่โอ๊ตร้อง Hidden Track
ผมอยากฟังผมอยากฟัง
ไอ้เฮียแม่งเด็กแม่งลองของไอ้แต่เอาจริงขนาดกู19กูได้ขนาดนี้
นี่
36แล้วแม่งไม่เท่าไหร่ ไม่ก็มันไม่พูดแต่ในใจมันคิดอยู่ไงแบบยิ้มธุรกิจอ่ะ